สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าคนไหนเห็นคลิปนี้ แชร์ไปให้ถึงไอ้เหี้ยส้นตีนบางคนนั้นด้วยนะครับ ที่มันออกมาด่าท่านเรวัตน่ะ ไอ้สัตว์มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ย มึงไปด่าผู้หลักผู้ใหญ่คนบ้านเมืองของกู แน่จริงมึงไอ้สัตว์มึงอย่าเก่งแต่ปากมึงอย่าแหกปากเก่งเก่งอยู่ในประเทศมึง มึงอะตอนนี้มึงแหกปากอยู่ต่างประเทศ ไอ้เหี้ย มึงแน่จริงมึงกล้ามาเหยียบเมืองไทยไหมไอ้สุดไอ้ส้นตีน ไอ้บังไอ้ระยำ มึงไม่ต้องไปท้า ท่านหรอก ไอ้ควยมึงข้องใจมากมึงไม่ต้องไปท้าแกเลย มึงมาท้ากับกูเนี่ย มึงทักหากูได้เลยไอ้เหี้ย ไอ้ระยำ มึงไปด่า คนเก่ง คนดีของบ้านเมืองของกูนะ ส้นตีน กูเห็นคลิปมึงแล้วกูหมั่นไส้ชิบหายเลยไอ้เหี้ย แหกปากเก่ง อยู่ต่างประเทศไอ้ควยแน่จริงมึงข้ามมาเมืองไทยดิไอ้เหี้ย มึงทักหากูได้เลยนะมึงไอ้บังไอ้ระยำ กูจะตีนเหยียบมึงแล้ว จะโดนเข่ากูไอ้เหี้ยศอกสับบานเลยไอ้เหี้ยมึงจะเอากูอ่ะมึงไอ้เหี้ย นะ มึงทักหากูได้เลยนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้แม่เย็ด ปากดีปากเก่งไอ้ควย มาด่าท่านแก่อย่างนั้นแก่อย่างนี้ไอ้ควยอะไรยำมึงรู้มั้ย ท่านเป็นบุคคลที่ดีเป็นบุคคลเก่งทำงานเก่ง เป็นตำรวจน้ำดี กูยังนับถือท่านเลยไอ้เหี้ยกูได้ยินกูเห็น ได้ยินกูเห็นคลิปมึงแล้วกูหมั่นไส้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูอยากเจอมึงชิบหายเลยไอ้สัตว์ไอ้ระยำเนี่ย มึงแน่จริงมึงทักหากูได้เลยนะไอ้เหี้ยไอ้บังไอ้เลว บักหมาสี่แม่มึงมึงแน่จริงมึงทักหากูเลย บักบังบักสันดานหมา บักคุ้ย